สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาตำน้ำพริกมะเขือเทศเนาะตำน้ำพริกปลาร้า อันนี้ผักทองผักทองนี่จะเอาอบเจ้า เอาอบกับน้ำพริกเนาะ ตำน้ำพริกละปลาร้าแบบบ้านๆอย่างบ้านเฮานี่แหละเจ้า ตำน้ำพริกมะเขือเทศเนาะ ไปเจ้าป้าดาวเอาอันฟักทองไปอบก่อนเนาะ ใส่น้ำมันเจ้า เนี่ยกะเจ้านี่แล้วเอาคั่วพริกเนี่ยกะน้ำมันน่ะ ก็เหมือนเขาตำน้ำพริกอ่องนั่นแหละเจ้า แต่เขาบ่ใส่อัน เนื้อหมูบ่ได้เนาะ โอ้เผ็ดแน่นอนนะนะพอพริกนี่แล้ว ตำน้ำพริกมะเขือเทศเจ้า ตำน้ำพริกห่าเนี่ย จะเอามาล้วนแบบนี้ก็ได้เจ้าเหมือนกับเขาตำน้ำพริกอ่องเนาะหรือว่าจะไปจีไปเผาก็ได้เจ้า ป้าดาวใจน้ำพริกแกงเผ็ดเนอะ อร่อย ก็เหมือนเขากินน้ำพริกอ่องอะเจ้า แต่เขาไปใส่จีนไปใส่เนื้อบ่ได้ ปลาล่าเจ้าปลาล่า สามสี่จ้อนเจ้าปลาล่าเจ้า ทีนี้ก็ บดให้มันเละๆเจ้า ก็เหมือนเขาตำ เขาเอามาจีมาเผาแล้วเขามาตำนั่นนะเจ้า ทีนี้ก็รอให้น้ำมันแห้งเนาะ ก่อนให้มันเหลือน้ำหลอกแหล่งนิดนึง สอบไผ่สอบมันนิดเนาะ ป้าดาวก็ตำให้สมหลายครั้งแล้วเนาะ บะหมี่ทานบะหมี่เต๋า ทำกับกระทะเจ้าตำน้ำพริกปลาร้า ง่ายเจ้า มีมะเขือเทศมีพริกแกง มีปลาร้าใช้ได้ละเจ้า บ่ต้องไปดังไฟเจ้า ทีนี้ก็รอให้น้ำมันแห้งเนาะ อันนี้ป้าดาวไม่ได้ใส่น้ำนะเจ้าน้ำมะเขือเทศเนาะ มันมีทั้งลูกใหญ่ลูกน้อยเจ้ามะเขือเทศ ที่เจ้าเคี่ยวจนน้ำแห้งเจ้า ถ้ากินข้าวสวยก็เหมาะพอดีอะเนาะ กินข้าวสวยนี่แห้งเกินไปก็บ่ดีเจ้า มันก็สอบไผ่สอบมันนี่ด้วยเนาะ อืมเผ็ดขนาดนะเจ้า <laughs> กินคนเดียวนี่กุ้มสามวัน มะเจ้า ใส่เกลือเจ้าใส่เกลือ ตำน้ำพริกลืมใส่เกลือก็ว่าจะได้ ผงชูรสเจ้าผงชูรสพอละ จะเยอะไปก่อนนะคะนะ ปะเลอะเจ้าพักป้อมไหม ป้าดาวานหลังบ้านนี่เนาะ <laughs> จะใส่ตรงนี้เยอะก็ไม่ได้เจ้าพ่อกระเดียมมันก็จะสุกเกินเนาะ เขาจะเก็บมากับก็ได้จะเก็บมาใส่นี่ก็ได้อีกอะ มันอยู่หลังบ้านเนี่ยเจ้าพักป้อม ผักชีไทยนะกะ ผักชีไทยมันทนหนาวเจ้า หวานได้เนาะ เจ้าเอาผักทองมาอบเนาะ ใส่น้ำเจ้า ใส่น้ำหมอกพอท่วมเนาะ นี่คือโชยุญี่ปุ่นเจ้าใส่ไปนิดหนึ่งเนาะ อบเจ้าอบอบอบผักทองเจ้า บ่ต้องไปปอกมันนะเจ้า เปลือกมันน่ะอบทั้งเปลือก เอากับน้ำพริกเจ้า หรือว่าอบเปล่าๆก็ได้บ่ต้องใส่อัน ซีอิ๊วก็ได้เจ้า ใส่แค่นี้แหละเนาะ ทีนี้ก็ ปิดฝาหม้อเจ้า อบผักทองก่อนเนาะ เอากับน้ำพริกนั่นแหละเจ้า <laughs> เปิดเปิดหม้อแหมกำก่อนน้ำแห้งพอดีเจ้า <laughs> เดี๋ยวต้องทิ้งไว้สักกำหนึ่ง แล้วก็เอาข่อยเอาออกเจ้ามันจะมันจะแข็ง สุกแล้วเจ้า หม้อขนาดหอมหอม อบกันดูเนาะ อบเปล่าๆก็ได้สอบไผ่สอบมัน เอาซีอิ๊วใส่นิดหนึ่งก็ได้เจ้า ลำดีเจ้า พอละ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าตำน้ำพริกปลาร้ามะเขือเทศ กับผักทองอบเจ้า ป้าดาว ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อป้าดาวด้วยเน้อจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ